สดีค่ะ แล้วทุกคนก็อยู่ในช่องลองดูก่อน ยินดีต้อนรับชาวหมูยอทุกท่านค่ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะโอเคค่ะ ขอกลับมาที่คู่เมนหลักกอยใจนะคะ นั่นก็คือ yinwar ขอแสดงความยินดีกับค่ายใหม่นะคะ นักแสดงเดิมและผู้จัดการคนเดิมนะคะ แต่ก็ขอยินดีมากๆ ถือว่าเป็นการก้าวเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ต้อนรับสิ่งดีๆนะคะทุกคนน่ะก็มีซีรีส์ใหม่ด้วยกันสองเรื่องไงก็วันนี้นะคะถึงมาช้าแต่มานะ เพราะอะไร เพราะซีรีส์ไม่ออน <laughs> ก็กลับมาดูอันนี้แก้ขัดไปก่อนนะคะทุกคน เรื่องแรกก็เป็นเรื่องดอกนีออนรอรักนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็น character ที่น่าจะตรงตามนะคะ ตัวละครแล้วก็นักแสดงมากๆ โดยเฉพาะพี่วอนะ หรือเปล่าอ่ะ เรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ความฝันของเด็กบ้านนอกที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานในกรุงเทพจั่งผม
อืม
ก็แค่เก็บเงินเก็บทองส่งให้บ้าน บ่เคยคิดเคยฝันว่าโชคชะตา
อ้อ
สินำพาให้มาพบเจอ ความฮัก
ฉันธนากะ
นี่คือฟ้าคราม ลูกชายคนเดียวของเฮียเองนะ
ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อุ้ยเจ้านายอู้
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ เดี๋ยวคุณได้ชดใช้แน่นอน
คุณทำแบบนี้ได้ไง
เป็นแค่ลูกเจ้าของโรงงานชุดชั้นใน มันไม่ใหญ่พอสำหรับตุ๊กตาหรอกนะ
คุณคงเห็นแล้วใช่ไหมครับข้าวจี ว่าคนอย่างผมก็ไม่ได้ perfect
มันก็ถึงเวลาที่คุณฟ้าครามจะต้องลืมเขาแล้วล่ะครับ
ข้าวจีอยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะครับ
อะไรล่ะครับ
เห็น
แฟนเธอเนี่ยดูไม่ทันโลกเลยนะ
ไม่ใช่แฟน อันนี้เจ้านายผม
ผมแต่งตั้งให้คุณเป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี้
ความสุขของคนใช้แรงงานแบบผมอ่ะคงเป็นการได้ฝันกลางวัน
คุณชอบผมหรือเปล่า
คนที่จะบอกว่า
แล้วก็หยุดฝันว่าคุณฟ้าครามเขาจะเอาเธอเป็นแฟน
คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้ง
เรื่องของเธอกับเขาน่ะมันก็แค่ละครหลังข่าว
งั้นผมจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้
คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
ข้าวจี
ใช่ไหม
ข้าวจี่สาวโรงงานแม่ฉันธนานะคะ เป็นโรงงานชุดชั้นในนะ ได้มีพบพานกับเจ้านายสุดหล่ออย่างคุณฟ้าคามนั่นเองนะคะ โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย ปมมหาศาลแน่นอนนะ แล้วระหว่างข้าวจี่คุณฟ้าคามจะลงเอยเช่นไรนะคะ แต่ว่าซีนนั้นคุ้นมากเลยอะเธอ ซีนที่แบบว่าที่บนที่นอนอะ เหมือนนี่เลย ตอนเรื่องกลรักว่า <laughs> สภาพเตียงนี่คือคือเลยกะ เออ ทำไมกิ่งไม้ที่มันติดตา เอากาวทาปะ ทำไมมันดึงออกมาแล้วตามัน เอ็นดูอะ แต่ยังไงก็คิดว่าน่าจะ comedy แล้วก็ดราม่าหนักเลย เพลงที่แบบว่าอกหักอกหักเศร้าๆกินเหล้าขาวนี่เข้าแน่นอน แม่ฉันธนาอย่างเงี้ยต้องเข้าแน่นอน ใช่ปะล่ะ น่าติดตาม อ่ะเดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้พี่ข้าวจี่ เอ้ย ไม่ใช่ ให้คุณฟ้าคามกับน้องข้าวจี่ด้วยละกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปเรื่องที่สองเลย
การแต่งงานมันเป็นความรักของคนสองคน กับคำสัญญาที่จะอยู่ดูแลกันตลอดไปจนวันตาย แต่สำหรับงานแต่งงานของผม มันคือความเฟกสารวัตรระวัง เฮ้ย สารวัตรเธียร์โอ้ยเมียก็ยังไม่มีเลยอย่าเพิ่งรีบตายนะครับสารวัตรเธียร์สารวัตรเธียร์
แกต้องเลิกเป็นตำรวจ ชีวิตแกช่วงเนี้ยซวยยิ่งกว่าวิ่งผลัดสี่คูณร้อยไปแล้วนะ
ผมก็ไม่ได้ซวยอะไรขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
อุ้ยอุ้ย
คุณต้องแต่งงานกับคนที่เกิดวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม คนนั้นจะต้องมีรอเรืออยู่ในทั้งชื่อกับนามสกุล ไม่งั้นดวงคุณจะถึงฆาต
ขอโทษครับ
มังกรเพียรวานิชเกิดวันที่ สิบสาม ตุลา หนูเกิดวันจันทร์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมาให้ฉัน
นี่แม่จะบ้าเหรอ ผมกับมังกรเนี่ยเป็นเจ้านายลูกน้องกัน
แม่น่ะอยากไปงานแต่ง ไม่ได้อยากไปงานศพ
ถ้าเกิดแต่งงานกับสารวัตรเธียนะ คุณหญิงอ่ะก็พร้อมดูแล
แต่งงานมันเรื่องใหญ่นะคุณ เงินของคุณมันซื้อผมไม่ได้หรอก
ผมขอสัญญาว่าจะดูแลเป็นสามีที่รักและซื่อสัตย์กับมังกร
ผมสัญญาว่าจะทำหน้าที่สามีที่ดี ร่วมทุกข์ร่วมสุขและจะไม่ทิ้งกันตลอดไป
จูบเลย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 จูบ เราจะแต่งงานกันแค่หกเดือนแล้วเราก็หย่า คุณต้องทำหน้าที่คู่รักที่ดี โดยการสวีทหวานต่อหน้าแม่ผม
คุณไม่ต้องห่วงหรอกเพราะนอกจากเป็นตำรวจแล้ว ผมก็เป็นนักแสดงด้วย
เย็ดนะ
Good morning, husband. Oh. ไหนลองพูดสิลูก คุณสามี
คุณสามี
เห็นเล็งอยู่นานแล้วให้ผมเล่นด้วยได้ไหมครับ
อุ้ย
เล่นคนเดียวก็ได้มั้งหรืออยากเล่นก็มาเล่นกับคุณ
สารวัตร คุณไม่ต้องประกบใกล้ขนาดนี้ก็ได้
มันก็ต้องดูแลไง ผมไม่อยากเป็นพ่อม่ายนะ
เฮ้ยคุณสารวัตร
มันก็ต้องซึมซับในบทบาท เล่นให้เนียน ไม่แข็ง เล่นให้มันเป็นธรรมชาติ เป็นตำรวจอะมันเสี่ยงจะตายวันไหนก็ไม่รู้
ผมอะไม่ปล่อยให้สารวัตรเป็นไรหรอกครับ
มาจูจีกันระหว่างปฏิบัติหน้าที่นี่มันผิดกฎหรือเปล่าวะไอเธีย
ไอ้สมิง
พี่ถูกย้ายให้มาทำงานคดียาเสพติดแก๊งกระทิงดำพี่อยากให้เรามาช่วยพี่นะ
ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผม
พี่อยากทำงานกับคนเคยรู้ใจ
พี่สมิงเป็นรุ่นพี่ผม
และหมิงมันคิดกับคุณแค่รุ่นน้องก็ล่ะ
แล้วสนใจทำไมอ่ะเพราะใครก็คิดว่าเราสองคนเป็นคู่หล่ออยู่แล้วนี่
แล้วถ้าเกิดผมคิดกับคุณจริง
คนอย่างไอเธียมันเจ้าชู้ มันไม่จริงจังกับใครหรอก
ผมมันก็แค่ตัวคั่นเวลา ถ้าสารวัตรเจอตัวจริงเมื่อไหร่ ผมก็พร้อมที่จะหย่าให้ทันที
ที่คุณอยากหย่าเพราะคุณจะได้ไปคบกับไอ้หมิงใช่ไหม
ผมจะคบจะแต่งกับใครมันก็ชีวิตผม สารวัตรไม่มีสิทธิ์ออกคำสั่ง
ผมมีสิทธิ์ ในฐานะที่ยังเป็นสามี ที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณไง
ก็ไม่รู้นะครับว่าผมเข้ามาเป็นความโชคดี หรือความซวยของสารวัตรกันแน่
มันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรัก แต่ลูกก็ต้องลองถามใจตัวเองดู แม่น่ะบังคับใครให้รักกันไม่ได้หรอกนะ
มึงไม่มีทางชนะกูหรอกเขาแต่งงานกับมึงเพราะเงิน มึงไม่ต้องอินขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ถึงจะหย่ากันแล้ว ผมขอให้สารวัตรไม่เจ็บตัวจากนี้และตลอดไปนะครับ
ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องดวงหรือเรื่องโชค คุณจะยังอยากแต่งงานกับผมอยู่ไหม
ต่อให้ต้องแต่งแล้วหย่าอีกร้อยครั้ง ก็ยังอยากให้เป็นสามีคนเดิม
โอ้สองพันยี่สิบหกเลยเหรอ เรื่องนี้น่าสนุกมากเรื่องนี้น่าสนุกมากเรื่องนี้น่าสนุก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 สนุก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 น่าสนุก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  แต่ สองพันยี่สิบหกเลยเหรอ อุ้ย ธรรมดาอยู่มากันตั้งหลายปีเนอะทำไมเรื่องแค่นี้จะรอไม่ได้รอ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 ได้ก็คือเราออกไปเห็นมีมใช่ไหมอะที่พี่หยินเนี่ยเขาใส่ชุดตำรวจใช่ไหม <laughs> เขาไปซื้อน้ำตอนแรกคิดว่าอ๋อน่าจะเป็นแบบ ละครของ Workpoint หรือเปล่าเออที่เขาแบบเคยไปเล่นอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เคยไปเป็น ขับแท็กซี่หรือรถเมล์อะไรสักอย่างเออก็คงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแบบเออก็ยังแบบไม่ค่อยได้ติดตามใช่ไหมเออแล้วพอเป็นมีมมาอีกก็แบบว่าเฮ้ยหรือว่ามันมีอะไรพอ teaser มานี่ ที่รักสารวัตรเธียร์ น่าจะเป็นการแต่งงานที่ จะบ้า นะของทั้งคู่เลยในช่วงแรก แต่คิดว่าถ้าทำออกมาแล้วคือมันโบ๊ะบะมันตลกมันถึงมันอินมันซึ้ง ซีน production แบบ อย่างเงี้ยเกิด บอกเลยว่าปังแน่นอนเรื่องนี้แค่ teaser จะบ้าเลย นะ นะคะ รอทำ react เลยจริงๆปั่นเทรน เลยเรื่องปั่นเทรนนี่ไว้ใจหมูยอนะคะแล้วก็ มีคอนคู่ ใช่ไหมมีคอนคู่ช่วงตุลานี้ ยังไม่ได้กดบัตร สงครามอีกแล้วใช่ไหม สงครามอีกแล้วหรือเปล่าก็ขอให้ทุกคนที่เป็นแฟนคลับจริงๆนะคะกดได้ ทุกคนเพียงเพียงให้สมหวังดังใจทุกบัตรทุกบัตรยังไงขอให้เต็มเต็มเต็มโซเอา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 เลยนะจ๊ะเรารู้ว่าสงครามนี้มันช่างใหญ่หลวงนักแต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนกดได้ไปสนับสนุนนะคะศิลปินของเรา นักแสดงของเราผู้จัดการสองคนของเรานะอยู่กันแบบครอบครัว มากๆแบบครอบครัวเล็ก มากๆจริงๆยังก็ฝากทุกคนนะคะที่ผ่านไปผ่านมาฝากเออ yinwar ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักหนึ่งคู่นะจ๊ะโอเควันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความเฮฮาปาร์ตี้นะฝากติดตามซีรีส์ทั้งสองเรื่องของ yinwar ด้วยนะคะโอเควันนี้ก็ทำ react ให้แล้วทำ react แล้วก็ดูเองด้วย <laughs> ส่วนหนึ่งอ่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามดูเรื่องเต็มตุลานี้เรื่องแรกนะจ๊ะมาเป็นกำลังใจ yinwar ด้วยวันนี้ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเก่งๆเป็นกำลังใจด้วยนะโอเควันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย